จังหวัดตรังส่งอสม.เร่งเคาะประตูบ้านให้ประชาชนฉีดวัคซีนโควิด -19 ก่อนเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่หลังพบผู้เสียชีวิตเพิ่ม2รายในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นกลุ่มเสี่ยง 608 ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีน
นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่าสถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 ของจังหวัดตรังมียอดผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นมาจำนวน 10,935 รายมีผู้เสียชีวิตจำนวน 81 รายโดยแนวโน้มพบผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 2 รายเป็นกลุ่มเสี่ยง 608 ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนดังนั้นจังหวัดตรังโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังจึงรวมพลังอสม.ส่งต่อภูมิคุ้มกันป้องกัน 608 ให้ปลอดภัยด้วยการส่งอสม.เร่งเคาะประตูบ้านให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ก่อนเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ซึ่งทุกโรงพยาบาลได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับประชาชนที่ต้องการฉีดวัคซีนเป็นประจำทุกวันเว้นวันหยุดราชการประชาชนสามารถเดินทางมาติดต่อขอรับการฉีดวัคซีนได้ฟรีทุกเข็มยยศพร อัครไกรศรี สวท.ตรังรายงาน